สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวนิชานันท์นะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เทปนี้เราจะมาผัด ข้าวเม่ากันนะคะ มาดูวิธีการผัดค่ะ ในกระทะของเรานี้ก็จะเป็นน้ำตาลนะคะ น้ำตาลกับน้ำมะพร้าวนะคะ น้ำตาล200 กรัมนะคะ และน้ำมะพร้าวก็สัก100 กรัมนะคะ เคี่ยวให้เหนียวค่ะ สองอย่างรวมกันนะคะ เคี่ยวให้เหนียว อัตราส่วนเดี๋ยวจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ วิธีการเคี่ยวให้เหนียวคือดูลักษณะก็คือดูค่ะ นะคะ ถ้ายังเป็นฟองใหญ่ๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวต้องอีกสักพักนะคะ ต้องให้เป็นฟองเล็กๆเล็กๆเหนียวๆนะคะ ผัดข้าวเม่าของเรานี่ก็จะเป็นการผัดมะพร้าวกับน้ำตาลนะคะ เทปนี้จะเป็นการผัดมะพร้าวกับน้ำตาลค่ะ เป็นเทปที่1ของข้าวเม่านะคะ การทำข้าวเม่านะคะ มีหลายขั้นตอนนะคะ ดูให้ครบทุกตอนนะคะ แล้วจะเข้าใจข้าวเม่ามากยิ่งขึ้น ข้าวเม่านี่ก็คือ เป็นไปทำกล้วยข้าวเม่าค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยใช้ได้แล้วนะคะ เนี่ย นะ แม้ฟองเล็กๆนะคะเราก็จะเอามะพร้าวใส่ลงไปนะคะ มะพร้าวก็สักประมาณ250 กรัมนะคะ ใส่ลงไปค่ะ มะพร้าวนี่ต้องเป็นมะพร้าวถึงๆนะคะ ใส่ลงไปผัดกับน้ำตาลเนี่ยนะคะ ให้เหนียวค่ะ นะคะ สูตรของเราจะเป็นสูตรมินิมินินะคะ กินในครอบครัวนะ อันนี้ก็ได้ต้อง30 ลูกแล้วนะคะ ถ้าทำ ค่ะ ผัดน้ำตาลกับมะพร้าวนะคะ ให้เหนียว ให้แห้งเป็นลูกมะพร้าวโดยนะคะ โดยเป็นลูกมะพร้าวเปรียบเหมือนนะคะ เปรียบเหมือนลูกมะพร้าว <laughs> เดี๋ยวดูนะคะ ลูกมะพร้าวจะเป็นอย่างไร คือผัดให้เหนียวอะค่ะ ไม่งั้นจะปั้นไม่ได้นะคะ ค่ะ คนๆบ้างหยุดบ้างก็ได้ค่ะ มะพร้าวต้องเน้นย้ำมะพร้าวต้องเป็นมะพร้าวถึงทึกนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ ค่ะ ไฟก็ไฟกลางนะคะ ไฟปานกลางนะคะ ตอนนี้มันยังไม่แห้งก็คนบ้างหยุดบ้างก็ได้ค่ะ นะคะ หอมไหมคะ หอมนะคะ หอมไปกับเราด้วยกันค่ะ หอมส่งผ่านเทคโนโลยีนะคะ <laughs> หอมด้วยกันนะคะ หอม หอมไปด้วยกันค่ะ หอมนะคะหอมไหมคะหอมไปด้วยกันค่ะจนแห้งแล้วค่ะเห็นไหมคะจนแห้งแล้ว เดี๋ยวให้แห้งอีกสักนิดนะคะ เวลาผัดไปนี่นะจะรู้สึกว่ามือมันหนักๆก็แปลว่ามันแห้งนะคะเนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะเนี่ย ผัดมะพร้าวกับน้ำตาลเนี่ยประมาณนี้นะคะจากนั้นดับไฟค่ะยกให้ดูทั้งกระทะเลยค่ะ เห็นไหมคะผัดปานนี้ค่ะ มะพร้าวกับน้ำตาลก็สำเร็จแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูเทปที่2นะคะเทปที่2จะเป็นการผัดมะพร้าวน้ำตาลแล้วก็ ข้าวเม่าค่ะ ไปดูค่ะตามไปดูค่ะสวัสดีนะคะเทปนี้ ยกให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งค่ะจะได้ชัดๆนี่ค่ะ สวัสดีค่ะแล้วพบกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ